ทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อ เรากำลังใส่ค่ะ
ดูท่านะคะ
อ๋อ
หางมายี่กับกับ
เรากำลังใส่นะคะ ใส่แบบ ใส่ผม
เรามีฟาร์มผมค่ะ
แล้วเราก็เหมือนคนคลอดลูกเลยค่ะ
เพราะเรามีความผูก
เหมือนคลอดลูกดูท่านะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่
เราต้องเจิดจรัสมั่นหน้าในทุกเวลา
แล้วแต่งตัวกันที่ไหนในรถแล้วแม่
ในรถค่ะ
ที่ไหนหน้าห้องน้ำคนพิการอะ
เอาขา ข้างหนึ่งมึงไว้อย่างนี้เนี่ยนะมึงออกไปข้างนอกมึงก็ไม่ทำกัน ไม่คนธรรมดาเขาทำกันที่ไหนห้องน้ำเขาก็มี
ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่ไป
และนี่คือ
ไปไม่ได้เพราะอยากออก
ห้องน้ำ และไม่ไป
เอาไม่เรายังออกรถไม่ได้เพราะเรายังไม่สวย
โอเค
เราจะต้องออกรถตอนเราสวยแล้ว
โอเคค่ะ
นี่มีเหตุผลไหม
มีเหตุผล
ใช่เราเป็นคนมีเหตุผล รายใหญ่แล้ว
แม็กมันอยู่ไหนวะ
เล็กๆไม่
ทิปเหรอ
ใหญ่ๆชอบ
เอาให้มันแน่นๆเลย
ดูลำบากนะคะ
ลำบากนะแล้วขาข้างหนึ่งกูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูไม่ออกจากรถ
ขาข้างนึงอยู่นอกรถค่ะ
ไม่ก็เพราะว่าอีกข้างหนึ่งอยู่ในรถเพื่อแบบว่าเขาเรียกว่าออกรถต้องสวยอ่ะคือออกรถต้องสวยไม่ใช่อะไรนะ
อยู่ข้างนอก
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ครึ่งหนึ่งเราออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรามีผมเรียบร้อย
ยาวมาก
ค่ะ
ไปค่ะ
ไม่มี ขอสเปรย์
ขอสเปรย์ฝั่งตรงข้ามค่ะ ต้องทำสด
ค่ะ รายงานสดยามเช้าค่ะ
รายงานสดค่ะเรามากีฬาสีแต่ที่เราแค่เดินผ่านแวบๆนะคะ
ค่ะ
พาไปดูค่ะพาไปดูใช้บาดาลเรา
ชุดติดมากแต่ว่า
คันสีแดงงั้น
อยู่อำเภออื่นด้วย
ตัวมือถือโอ้ดูสีนี้สีนี้สีนี้
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องมาดูกันมันต้องมาดูกัน
เขาจัดเต็มมาก
ค่ะ
ถ้านั้นยังไม่พอนู่นเดี๋ยวมีกองทัพเสริมอีก
ค่ะ
รู้อยู่ อำเภออะไรพัฒนานิคมเราแพ้แล้วไป อย่างนี้มา ดู
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ก็แพ้พัฒนานิคมแล้วนะ
มาเจออีก ข้าหลวง
กูแพ้อีกแล้ว มึงดูชุดระหว่างชัยบาดาล
นี่แค่เขาทิ้งกว่าแล้วเนี่ย
กับ โอ๊ย
โอ้
นี่ไม่เอาไม่บอกด้วยไม่บอกด้วย ชัยบาดาลหวังมาทำงาน วันนั้นไปร้องเพลงให้ไงร้องเพลงแล้วแม่
แล้วแพนไปดู
แล้วไปพัฒนายังไม่จบ พัฒนามีเติมด้วยพัฒนาจะบอกพัฒนาใช่พัฒนาเต็มสตรีมพี่ปั๊มก็ไปบอกแล้วไม่มีใครเชื่อกู จบข่าวแพ้แต่แพ้ ไม่มีสักบาทสมควรแล้วที่ไม่มีสักบาท เนาะใช่โอ้โหสุดยอดเข้าเองใจเองมันได้อันนี้เหรอคะไม่เข้าเนื้อ สวยค่ะเพราะเราเป็นคนไม่เข้าเนื้ออะไรแล้วเขานึกว่าเรามาถ่ายทำวิดีโอ
ตายแล้ว
คือเอาง่ายๆเขาไม่คิดว่าเรามาแข่งอะไรหรอกเพราะว่าชุดเรา
เขาคิดว่ามาเขตเหรอ
มาแค่มาแต่งตัวที่เขตเฉยๆอะ พี่มึงถอดเสื้อสิเราทำไมมีแค่นี้
บ้านเรามีหลังคนอื่นไม่มี
เอาสิกูกะหาผัวแล้วงานนี้เรานะมึงดู
เรามีหลัง เราขายหลัง
ระดับไหนแล้วมีหรือเปล่าทีมเนี้ย
ชุดน้อยแต่ได้ผัว
ชุดน้อยแต่ได้ผัว มันดีตรงนี้ โอ๊ยตายแล้วเราแพ้จริงมานัดแพ้จริง
แพ้ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีสเปรย์ไหม
อยากมาหาที่ไหน
มีสเปรย์ไหมหนู มีกิ๊บไหมมีสเปรย์ไหมเนี่ย น่ารัก สับเอวหนูน่ารักอ่ะ
เอากันไกลมา
เนี่ยเป็นชุดอะ ไงล่ะ
เอากันไกลมา
แล้วเชียร์ลีดเดอร์เขาแค่ลงมาก็หลายตัวแล้วมึงกับกูสองคนจะไหวไหม
ไหว
สองคนด้วยนะ
แล้วหลีดมีเยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอา อย่าไปอย่าไปอย่าไป รู้ยังเราจะติดกันนะเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันแล้วกันเนาะ
ที่เราจะไปเต้นกับเขา
หรือเราจะไปหาเขาเราจะบอกว่าโอเคเราย้ายทีม เราจะย้ายทีมเพราะเรารู้สึกว่าเราดูแพ้ตั้งแต่พัฒนายัน
ดูป้ายด้วย ดูป้ายลำก่อนนี้
อำเภอลำสนที่
ดูป้ายด้วย ไปอ่ะ
โอ้ยนะกูอยากโอ้ไม่อยากจะพูดเลยวะ
ใหญ่
เออ อีกกระป๋องก้อนมันมีหลายตัวจังวะ
ไหวไหมไหวมาก
ไม่เรามีน้อยจังวะ
9 คน ชอบ9 คน
อ้าว
9 คน เรามีกี่คน2 คน
ระเบียบวัฒนศิลป์
โอ้โห
เอางี้หนู
เราก็ไปเต้นกับเขาจบ
ไม่เอางี้หนู
จริงๆเราควรกลับไปคุมสอบ
เราควรกลับโรงเรียนเรา
สอบไปแล้วกลับ
เราควรกลับไปคุมสอบอ่านเขียนค่ะ
เราไปเถอะเพราะเอาเราไปหาที่ลงเราดีกว่า คนขอ อยากบอกว่าเรามาน้อยห่มน้อย
ก็มีเท่านี้แหละ
เราแอบกันไป
ค่อยๆหลบ
เราหลบกันไปนะคะออกกันข้างห้องน้ำเพราะว่า
ไปทางข้างห้องน้ำอ่ะ เดี๋ยวพี่น้ำพาน้องแบกให้
คนอื่นเขาจะเต็มแบก นู่นกับก๊อฟ ไม่เอา
ได้เป็นไงน้องแบกเอง
อีก๊อฟมันแบกได้ไปเรามามีแค่นี้แหละ
ใช่แล้วก็ต้องขนเองด้วย
แล้วเราต้องคนเองด้วย
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เองเต้นเอง
เขาทำไม
สวัสดีครับ
ตีกลองเอง
ทำให้พวกเราลำบากขนาดนี้คะ
ร้อง
ไม่เข้าใจ
เพลงเองแล้วก็ขนเอง
ร้องเองขนเองนี่นักร้องดนตรีแดนเซอร์ครบหมดนะไอ้ที่เดินอยู่เนี่ย คือไอ้ที่เดินอยู่เนี่ยคือครบหมดนะ ฮะ เขาบอกว่าครบหมดนะคะขอบอก ไปเราคือมาครบกันนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เศรษฐกิจพอเพียงชัยบาดาลอะ
มินิมอล
มินิมอล เหรอ เหรอคะ
สัมภาษณ์หม่อมหน่อยค่ะ
มึงสัมภาษณ์กูมึงดู
หม่อมมีความรู้สึกยังไงคะ
คำนี้ใช้ไม่ได้เมื่อกี้พี่เห็นเขานะเชียร์ลีดเดอร์9คน8คน
แนวป้ายอีกนะขบวนอีกเรียบๆแต่ดูดี
มันเต็มหมดเลยแนวป้ายแนวขบวน ไม่ใช่เลย
ไม่ทันแล้ว
ออกมาอุ้ยอุ้ย เราเพิ่งเห็น
โอ้ยดูป้ายด้วย เดี๋ยวไปดูป้ายอำเภออื่น
ขนของเลยที่ดูเดิน5คนมีครบทุกอย่างอ่ะโอ้เต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้ว มีเท่านี้แหละ
อะไรเนี่ย น่าสงสารชีวิตจังเลยคือ ไอ้
ลีดเดอร์เนี่ย leader นะเนี่ย
นี่หนูไอ้ที่ถือเนี่ย leader นะ
กองเชียร์นะ
กองเชียร์นะนักดนตรีนะร้องเพลงนะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเราดูดีไงเนาะเดี๋ยวดู
เขาก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ
เห็นแล้ว ต้นตาทำพิธีเราตามคาด
แนะนำก่อนนะคะอันนี้เชียร์ลีดเดอร์อันนี้เชียร์ลีดเดอร์
ยมบาลก็มาน่ะ
อันนี้คนถือป้ายกับเชียร์
นู่น
ลีดเดอร์
body paint ลงตัวแล้ว
มือกลองอันนี้นักร้องอันนี้ของคนแบกของครบค่ะ ป้ายก็อยู่นี่ ไม่น่าหันไปดูนู่น ไม่น่าหันไปดูนู่น อยากจะบอกว่า เราแพ้แล้ว ตัวหนึ่ง โอ้ย น้อง
แล้วเราอำเภอแรก
เราเอาเบอร์แรก
และตามด้วยภาชนะใน
นางตาย
แต่งหน้าเมื่อกี้
เช่าชุดมาตั้ง 2,500เลยนะเนี่ย ชุดมาจากอีสานโดยตรงนะเนี่ย เช่ามาจากอีสาน 2,500
ผ้าเนี่ยมีที่ไปที่มามีแรงบันดาลใจ inspiration
เป็นค่ะ อ่ะเพื่อมา ก็วันนี้เรามาเป็นดรัมเมเยอร์จำเป็นก็เพิ่งจำเป็นเมื่อกี้เอง2 วิ แล้วก็เป็นเลย อันนี้ทีม ดุริยางค์ชัยบาดาลมันเป็นชัยบาดาลพิษนะมันเป็นทีมของเราก็คือชัยบาดาลพิษเนี่ย นี่แหละคือไฮไลท์ของเราดีที่สุดแล้วก็คือเป็น ทีมวงดุริยางค์เดี๋ยวเราตามมาดูป้ายเรานะคะ ตามมาดูป้ายเรานะคะมาดูคนถือป้ายเรานะคะนี่คนถือป้ายเราตรงนี้นะคะนี่อ่ะคนถือป้ายชัยบาดาลของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ป้ายเดียว
อันนี้ป้ายเดียวนะ อันนี้ป้ายเดียวนะอันนี้คน
แผนกซับหน้า
แผนกซับหน้านะอันนี้คือ
ป้ายคู่
ฝ่ายชายฝ่ายชายค่ะฝ่ายชายที่แบบโอ้โห หล่อเหลามากดูสิผู้ดี
สง่างามดูมีออร่า
ดูสง่างามดูมีออร่านะคะแบบมาน้อยแต่ว่ามา
มาน้อยแต่ว่าก็น้อยแหละ
อ่ะดูก้นดูก้นก่อนค่ะ ดูคือก้นจะสวยมาก
ก้นจริงนะคะ
ก้นจริง
2 แมตช์ค่ะ
ก็เพิ่งออกจากรถ
ติดต่อได้ที่โรงพยาบาล
อะไรเหรอ โรงสัตว์ตลิ่งชันนะคะ
อะไรเหรออะไร คือสวยมาก
แต่งหน้า10 นาที
เดี๋ยว หนูว่าเพิ่งลงจากรถได้ยังไงลูกสาว สวยมาก
แม่หน้าหนูพอดียัง
คือพอดีแล้วพอดีแล้ว หนูสองคนเหมาะกันมาก เพราะว่าดูเรียบหรู เราไม่ต้องดูเยอะหรอกเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้
แม่เราแต่งชุดไทยพระนิยม
ใช่ไหม นี่เป็น
บรมพิมานค่ะ
บรมพิมาน
แต่งคู่กับราชประแต
ทำไมเราไม่เอา
นำขบวน นักกีฬาจาก อำเภอพัฒนานิคม เพื่อที่จะเข้าสู่สนามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
นำขบวน นักกีฬาจาก อำเภอพัฒนานิคม เพื่อที่จะเข้าสู่สนามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
นักกีฬาจาก อำเภอพัฒนานิคม เพื่อที่จะเข้าสู่สนามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
ครูโรงเรียนน้ำผุดวิไลประชาสรรค์นะคะ ส่วนผู้ถือธงลายทีมนะคะ นายณรงค์ศักดิ์สั่งสอนครูโรงเรียนน้ำผุดวิไลประชาสรรค์อันนี้ส่ง สาวงามนะคะมือที่สวยที่สุดในอำเภอพัฒนานิคมนะคะและคุณครูที่หล่อที่สุดในอำเภอพัฒนานิคมเลยและนางรำนะคะนางฟ้าของเรานะคะ ระดับผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะท่านรองสลากรนะคะ
ดงน้ำผึ้งโคนมลิงไก่เนื้อ งามมากเหลือทานตะวัน พิพิธภัณฑ์บ้าน ครับผมเป็นดอกอะไรครับ
ดอกทานตะวันไงคะ
ครับ
ค่ะ
ไม้ประจำจังหวัด
วิสัยทัศน์นะคะ ก็กลุ่มอำเภอพัฒนานิคมนะคะโรงเรียนกลุ่ม
ขบวนเข้าสู่สนามพิธีเปิดในเวลานี้คือขบวนนักกีฬาจากอำเภอชัยบาดาลครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะนักกีฬาจากอำเภอชัยบาดาลครับ
ค่ะงดงามมากนะคะ ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือนะคะดู
เขตป่าสักอนุรักษ์เขาสมโภชรุ่งโรจน์หลากหลายวัฒน ขบวนพาเหรดของ
I know you think she's sweet as candy. I know you want.
และที่กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่บัลลังก์พิธีในลำดับต่อไปเป็น ขบวนพาเหรดคณะนักกีฬาจากอำเภอชัยบาดาลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะนักกีฬาจากอำเภอชัยบาดาลด้วยครับ
คำขวัญของอำเภอชัยบาดาลนะคะศูนย์การค้าเศรษฐกิจการเกษตรเขตป่าสักอนุรักษ์เขาสมโภชรุ่งโรจน์หลากหลายวัฒนธรรมสวยล้ำน้ำตกวังก้าเหลืองค่ะ
สำหรับสีประจำ อำเภอชัยบาดาลนะครับ ขาวประธานกลุ่มพระนารายณ์นำโดยท่านผอ ประธานกลุ่มอำเภอเฉลิมพระเกียรติท่านผอคุณ ยาประธานกลุ่มศรีสุวรรณภูมินางสุภาพยาอารักษ์ประธานกลุ่มชัยบาดาลนายสมยศอภันธ์นะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะนายสิปนนท์บุญกว้างครูโรงเรียนอนุบาลลำนาลายนะคะ ท่านที่สองนายต้องตาจำเริญใจครูโรงเรียนบ้านโพงามนะคะผู้ถือธงนายธนพลนาคประดิษฐ์ครูโรงเรียนอนุบาลลำนาลายค่ะ อลังการยิ่งใหญ่มากนะคะกลุ่มโรงเรียนชัยบาดาลค่ะ สีประจำก็คือสีน้ำเงินและขาวนะคะ